แต่ถ้าสแม็กดาว
อ้าวและและลากคลิปมาทั้งแก๊งหวังว่าจะช่วยเพื่อนและชินอนโอ้โหแล้วดึงครับแอตทอนกลับมาครับแม่นมันก็จับวางโอ้มาอีกแล้วครับมือมารครับบายชินอนจะมาจับมับเข้าให้และด็อกเตอร์รีบอซอหายไปไหมยังไม่หายครับยังเหลือประมาณพันสามและมีครับ ulti จากคอฟฟี่เข้ามา save ด็อกเตอร์รีบอซอได้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับเอาชีวิตแลกชีวิตครับและปิ้วปิ้วโดนจากด้านขวาครับจากการ stun จากฝั่งตรงข้ามก็หนักหน่วงเหมือนกันและเคสด็อกครับเก็บครับฝั่งตรงข้ามไม่โอ้ยยังได้อยู่ นี่ครับแล้วมีการรูดมาจากนิมฟอร่าครับและเซนซี่ครับมีเพื่อนเข้ามาช่วยครับและอยู่ท่ามกลางวงล้อมแทนครับตอนนี้ฝั่งของทีมวอกมาแล้วสแวบครับซิกมาออกไปครับยอมตายแทนครับอันโดเมดาโอ้โหแล้ววิ่งไล่ต่อเนื่องและทิดอนกูมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหมาจากด้านขวาและมือครับเมื่อกี้นี่ก็แทน
มือผีครับ พยายามจะไล่ไปที่คาเคนแล้วคาเคนไม่สนใจและหลอดครับเข้ามาตรงกลางแล้ว อันติแตกไปสองตัวแล้วมีแซนเวดลงอีกหนึ่งตัวครับพยายามจะไล่ไปที่ฟินครับฟินกดเอนเจเซอร์แดงวิ่งแล้วมีแสงว้าไปครับฟินแสงว้าโดนอันติหลอดแล้วไม่รอดครับ
เก็บมับหนึ่งทีครับสวาปเพื่อนอ้าวแล้วเพื่อนบอกว่าสวาปผมมาทำไมครับเป็นนิมฟอร่าที่ตายแทนและเอสทอนครับพยายามจะแก้ไขสถานการณ์โอ้โหแล้วเหมือนจะโดนดึงจากชินนอนมาโดนเก็บไปจากตัวของชินนอนครับโอ้โหแล้วกลายเป็นว่าแพทริกครับได้ double kill มาแล้ววิ่งมาวนๆชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมาเอาซ้ายขวาครับเราจะโยนครับนี่ครับแล้วโยนหมัดครับใส่หน้าไปเลยครับสำหรับชินนอนเก็บไปหนึ่งตัวโอ้แล้วยังไม่จบ damage ยังมีต่อเนื่องและดึงมาเอายังมั่นครับโอ้โหชินนอน the God Hand